สวัสดีครับผมจากเพจช่างโจ้เจริญรัตน์นะครับ วันนี้จะมาดู อ่าเฟืองคลัตช์หลังโซนิกกับเฟืองตัวขับนะครับ ว่ากลึง ขนาดออกไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มจากเฟืองตัวขับก่อนเลย เฟืองตัวขับ อ่าเฟืองตัวนี้จะใส่ ตรง ข้อเหวี่ยงร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วผมจะกลึงอยู่ประมาณ เดี๋ยว อาจจะลำบากหน่อยครับ พอดีผมถ่ายคนเดียวถ่ายด้วยวัดด้วย อ่า อ่า ถ้าเป็นเฟืองเต็มๆนะครับ จะอยู่ที่สิบหกมิลนะ แต่พอล้างออกไปแล้วจะเหลือสิบมิลนะครับ ส่วนเฟืองก็คือล้างออกไปหกมิล ส่วนตัวนี้ล้วงให้ได้ diameter ยี่สิบเอ็ดครับ เพื่อที่จะใส่กับ ข้อเหวี่ยงร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ทำการกัดริมนะครับ โอเค มา แล้วก็ลองมาดู อันนี้เป็น เฟืองหลังครับ ชาม ชามหลัง เฟืองหลังของโซนิกนะ อันนี้ก็คือล้างผิวครับ แล้วที่สำคัญล้างตรงนี้ เพื่อที่จะใส่น็อตใส่แหวน อ่า ชุดนี้จะเอาไปใส่ กับเครื่องร้อยยี่สิบห้านะครับคลัตช์โซนิก ดูผิว ล้างผิว ส่วนเฟืองตัวนี้นะ ผมจะล้างอยู่นะ <coughs> ผมวัดให้ดูแป๊บนึงนะ โอเค จะล้างอยู่ที่เก้ามิลครับ เก้ามิลผมใช้อยู่เก้ามิลนะ โอเค เก้ามิล โอเคครับ อ่า โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เฟืองพร้อมส่งลูกค้าครับ อันนี้ชุดนี้เป็นลูกค้าส่งมาทำครับ อ่า สนใจงานฝาเข้าเวียงแคมส่งมาทำได้ครับ ทักมาทางเฟซเพจ ช่างโจ้เจริญรัตน์ครับ หรือ Facebook ช่างโจ้เจริญรัตน์บายเจียวท่อซิ่งนะครับ ก่อนจะไปก็ฝาก ติดตามเพจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโออะไรใหม่ๆดีๆ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูในเพจครับ สวัสดีครับ